ผาสี สินนะก็ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ <laughs> ดวงตาแล้วนะจ๊ะ ยาวไปยาวไปจ้านะคะ สวัสดีตกใจค่ะ พี่ศรีสวัสดิ์มาแล้วจ้า คุณจ๋า หมาก็เห่าจ้า น้องใส่มะเขือคืน เอ่อกรอบจ้ามากินนำกันเด้อจ้าโอ้เป็นแต่แซ่บเด้มีขนมจีนมะเขือแซ่บๆเอ่อแกงเขียวหวานหมูเอยเนื้อเอยอย่างนี้นะแซ่บจ้า ชอบ <laughs> จ้าอ๋อได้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 จ้า <laughs> ได้หลายจ้ะรถผ่านทางมาเนาะ รถผ่านทางมาด้าบ้านจ้ะ เยอะจริงๆ คุณพี่ได้อะไรกินเย็นจ้ะ คุณพี่ได้อะไรกินแรงเนาะคุณพี่ คุณพี่ได้ยังกินแรงจ้าสวัสดีคุณประยูนนะคะคุณพี่อธิกาสวัสดีคุณประยูนสุทธิพลนะจ๊ะ สวัสดีทักทายว่าจ้าอ๋อได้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 จ้า <laughs> คุณพี่ฮัลโหล คุณพี่ฮัลโหลพี่คุณพี่ศรีสวัสดิ์ <laughs> คุณพี่ คุณพี่พี่คุณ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 ประยูนอ่ะคุณประยูนถามคุณพี่ได้เท่าไหร่ยังไม่บอกเพื่อนเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนอยากรู้ <laughs> ขอให้คุณพี่ผ่านฉลุยน้องจะได้ไปดูคลิปให้นะ น้องสิได้ไปเบิ่งคลิปให้เด้อคุณพี่ จ้า อันนี้มารีไม่เข้าใจ ต่างหูนานแล้วจ้าไม่ได้เอามาใส่สักทีวันนี้ก็เลยเอามาใส่ลองดูจ้า มารีไม่ได้นะคุณพี่วันนี้คุณพี่ได้เท่าไหร่นาที <laughs> คุณพี่ถามหน่อยคุณพี่ได้เท่าไหร่วันนี้คุณพี่จ๋า ใครบอ <laughs> ถ้าใครให้กินน้ำแน่เด้อกำลังทำจ้า โอ้เป็นตาแซบเด้เนาะเขาจีแซบ ขอบคุณมากๆเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีตอนแรง ห้าโมงกว่าๆนะจ๊ะ ห้าโมงสิบ ไปนะคุณพี่วันนี้คุณพี่ได้เท่าไหร่นาที <laughs> คุณพี่ถามหน่อยคุณพี่ได้เท่าไหร่วันนี้คุณพี่จ๋า ก็ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยจ๋านะจ๊ะ <laughs> สวัสดีทักทายทุกๆคนในห้องด้วยนะคะ ท่านบอกว่า ให้พี่ตอบให้พี่ตอบคอมเมนต์เหรอ แอปเปิลไม่ได้ขายจ้า <laughs> อ๋อน้องลืมน้องลืมว่าคุณพี่รอรอไอ้รถอยู่ เอาลงเลยสักคลิปน้องเอ้ยทำไมคุณพี่ไม่ถ่ายวันนี้คุณพี่จะรออะไรตอนกลางวันน่ะน่าดูนะก่อนที่เขาจะเกี่ยวเนาะ มันเก่าคือเก่าเวลาเดิมค่ะ แล้ว ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้าได้หลายจะรถผ่านทางมาเนาะ รถผ่านทางมาด้าบ้านจ้ะ เยอะจริงๆว่าเนาะค่ะเนาะ สู้ๆไปยาวๆไปนะคะเพื่อนๆจ๋า แสดงความดีใจกับคุณพี่ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีคุณพี่ศรีสวัสดิ์นะจ๊ะคุณพี่อธิการ ที่จะ ไปเอา ให้คนไหนเขาทำเป็นดูให้จ้าอ๋อ ไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ค่อยขึ้นมาอยู่แต่ว่าขึ้นเยอะนะไม่ขึ้นเยอะ แต่ก่อนเดือนตุลานี่ลงเยอะเลยจ้า ก็เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะคะคุณพี่สมพรบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจ้า นะคะ ยาวเป็นตาแซบเด้เนาะมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะคุณพี่ ขี่รถกลับไปกลับมาอยู่จ้าสวัสดีจ้าคุณน้องสิริพรวงศาเนา ขอบคุณขอบคุณโอ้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 เอาอีกแล้วโอ้ยอย่ามาใกล้ขาตั้งกล้องแม่หลาย สู้ๆครับคนว่าเนาะ อ่า ดัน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  สัญญาณหายจริงๆด้วยจ้า สู้ไปด้วยกันนะคะ กินตำสมเด้อจ้า <laughs> ใส่เขา เสียงรถไก่ไปไก่มาอยู่จ้าจ้า อันนี้มารีไม่เข้าใจ เสียงเขา หวัดดีทุกคนหวัดดี หวัดดีตอนแรงเด้อจ้า นิดนิดเองนะเนี่ย ดันให้มารีหน่อยจ้าดันให้มารีหน่อยนะมีอยู่กี่ล้านดวงตาจ้ากี่ล้านดวง มีวันนี้แหละที่ว่างว่างหน่อยจ้า ที่ไม่ได้ไปไหนนะคะหรือว่าจะอาจจะไป ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตึงตึงลิดติดตึง อืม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  วันนี้ รถผ่านทางมาจ้ามาอีกแล้วดันอยู่จ้าดันอยู่จ้าตำมะละกอ สู้สู้ อืม มายินดีกับคุณพี่พรุ่งนี้คุณพี่ก็จะได้ไอ้นั่นแล้วนะ <laughs> ถ้าถ้าผ่านแล้วก็อย่าลืมเนาะ รถผ่านทางมาดีดีจ้าตอนนี้มีหกล้านดวงตานะใจ <laughs> นะคะ ได้อะไรกินเนาะตอนแรกอย่างนี้นะจ้ามารีพูดไปเองจ้า <laughs> กินแล้วครับแกงเขียวหวานครับโอ้ยเนาะคุณจ้าดันไปรถจ้า <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีครับผมคุณทุเรียน คุณพี่ทุเรียนคุณทุเรียนเนี่ยใกล้จะผ่านแล้วยังเนาะคุณทุ น้องสิริพร วันนี้ได้อะไรทานจ้าวันนี้จัดเมนูอะไรเอ่ย ซานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ สู้ๆไปยาวๆไปนะคะเพื่อนๆจ๋า แสดงความดีใจกับคุณพี่วาสนานะจ๊ะคุณพี่วาสนาจ๋าสวัสดีไปตลาดมาละบอเนาะจ้า สาวอ้วนทำกับข้าวก่อน สักดา <laughs> เนาะแต่งตัวสุภาพแบบว่าแต่งตัวแบบ เอ่อที่ไม่ไม่ล่อไม่ล่อตานะคะนี่แหละประมาณนี้